สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ตอติ้วคาร์เซ็นเตอร์นะคะ พบกันกับเซลปลานะคะ ลูกค้าที่กำลังหารถที่ออปชั่นเลิศๆนะคะ ประหยัดน้ำมันและสวยๆนะคะ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆ Mazda 2 นะคะ 1.3 High Connect ปี 2017 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ารถคันนี้มีอะไรพิเศษบ้างนะคะ ผ่อนเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ ด้านหน้าเลยค่ะ คันนี้มาสีขาวนะคะ เดิมๆทั้งคันนะคะ ล้อแม็กเดิมๆของ Mazda นะคะ คันนี้ขอบ 15 เดี๋ยวดูภายใน ระบบรถคันนี้เป็นแฮชแบ็กนะคะ 5 ประตูนะคะ เวลาเข้านะคะ เวลาเข้ารถเรากดแค่ตรงนี้เท่านั้นนะคะ รถก็เปิดได้เลย ภายในนะคะเป็น push start นะคะ ดูกันนิดนึงนะคะคร่าวๆจอนะคะ เวลาตรงนี้ก็จะเป็นจอแสดงผลที่ ใหญ่มาก นะคะ เวลาเราจะถอยหลังนะคะ ก็จะมีกล้องช่วยมองหลังให้เรียบร้อยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้านซ้ายนะคะ ควบคุม entertainment เดี๋ยวออกกันหน่อยนึง เบาะนะคะเป็นเบาะหนังนะคะ สี แดงดำนะคะ ดูกันให้หมดนะคะ ระบบ ครบมาหมดแล้วสำหรับ Mazda 2 นะคะ ใครหาได้นะคะ ช้าหมดอดแน่นอนสำหรับ Mazda 2 skyactiv คันนี้นะคะ มาครบแล้วทั้งสเกิร์ตสปอยเลอร์ด้านหลังค่ะนี่สปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ สีดำคันนี้แต่งมาสวยงามมากๆนะคะ คุ้มมากๆ และเวลาที่ลูกค้านะคะ มีสัมภาระจะต้องใส่ข้างหลังนะคะ คันนี้มีทั้งฝาครอบมาให้และสามารถที่จะพับเบาะได้ การเก็บสัมภาระจะได้เยอะกว่ารถทั่วไปนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ มีเท่าไหร่ มีเท่าไหร่ขายหมดมีไม่พอแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ Mazda 2 1.3 skyactive โทรเข้ามานะคะ ช้าหมดอดแน่นอน เราขายเพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 บาท หมดแล้วหมดเลยนะคะสำหรับใครที่มาก่อนได้ก่อนแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ